เปิด7ดาราตลกในวงการบันเทิงทำศัลยกรรมทิ้งหน้าเก่าไว้เบื้องหลังเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นเขียงโมหน้าใหม่ให้ไฉไลกว่าเดิมบอกเลยว่าแต่ละคนนั้นสวยหล่อขึ้นจากเมื่อก่อนจะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 7 หม่ำจกมกเปิดกันที่ดาราตลกที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในวงการบันเทิงแต่ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆฮือฮากันเลยทีเดียวเมื่อเจ้าตัวเตรียมขึ้นเขียงเสริมหล่อครั้งแรกในชีวิตโดยการทำตาใหม่ซึ่งสาเหตุที่ทำนั้นเพราะว่ามาจากหนังตาตกขนตาทิ่มตาส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันแต่หลังจากที่ใบหน้าเริ่มเข้าที่บอกเลยว่าฉายแววความปังจนคนทักว่าหล่อมากเลยทีเดียว อันดับที่ 6 สีตังบัวทองสำหรับเจ้าของวลีส้มหยุดจนมีชื่อเสียงอย่างมากในวงการบันเทิงแต่พอหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้ตัดสินใจไปทำสวยด้วยการทุ่มทุนกว่า 4 ล้านบาทให้หน้าใหม่ไฉไลกว่าเดิมแต่พอหลังจากที่หน้าเริ่มเข้าที่บอกได้คำเดียวเลยว่าทั้งงานทั้งเงินไหลมาเทมามากเลยทีเดียว อันดับที่ 5 แม่หญิงลีพระมหาเทวีเจ้าเน็ตไอดอลชื่อดังเคยฝากผลงานไว้กับวงการบันเทิงมาแล้วแต่ที่ทำให้ฮือฮามากกว่านั่นก็คือหลังจากที่แม่หญิงลีได้ตัดสินใจปรับโฉมใบหน้าแบบยกเซตไม่ว่าจะเป็นการยกคิ้วยกหน้าและการทำหน้าในครั้งนี้บอกเลยว่าเพื่อเป็นการปรับโงเ่เฮงให้งานไหลมาเทมาจ้า อันดับที่ 4 หนูรัตธิดาพรเน็ตไอดอลสาวสายตลกโดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ตัดสินใจเดินหน้าขึ้นเขียงปรับโฉมหน้าใหม่ด้วยการทำจมูกแต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใบหน้าใหม่รีวิวให้เห็นการเปลี่ยนแปลงงานนี้บอกเลยว่าดูดีสวยขึ้นเหมือนได้เกิดใหม่กันเลยทีเดียว อันดับที่ 3 เห็ดเผาะเชิญยิ้มอดีตดาราสาวตลกชื่อดังโดยเธอนั้นมีเอกลักษณ์นั่นก็คือสามารถทำตาเหล่และพูดไม่ชัดได้ล่าสุดทำเอาหลายคนแอบทักว่าสวยขึ้นเป็นกองเมื่อเจ้าตัวนั้นได้ตัดสินใจยกเครื่องทำหน้าใหม่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนทำเอาภาพจำในอดีตหายไปเลย อันดับที่ 2 ส้มเช้งสามช่ากับดาราสาวตลกที่เรียกได้ว่ามาไกลกว่าเมื่อก่อนมากแถมเจ้าตัวก็ออกมายอมรับตรงๆว่าสวยขึ้นได้เพราะผ่านมือหมอคอยเอาภาพในอดีตมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันล่าสุดก็ได้เตรียมตัวพร้อมบินไปทำเพิ่มที่เกาหลีงานนี้จะสวยมากขนาดไหนก็ต้องคอยติดตามกันแล้วล่ะจ้า อันดับที่ 1 ก๊อฟเบญจพลปิดท้ายกันที่นักร้องและนักแสดงตลกเรียกได้ว่ากลายเป็นที่น่าจับตามองกันอีกครั้งเมื่อเจ้าตัวได้ตัดสินใจบินลัดฟ้าไปยังประเทศเกาหลีเพื่อทำหล่อใหม่และพอเริ่มเข้าที่เข้าทางก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนดูแล้วหน้าเด็กหล่อขึ้นจนลืมไปเลยว่าอายุ 51 แล้วล่ะจ้า